ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำ นะครับ เจอกันทุกวันนะครับผมหลังหวยออกนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผม <coughs> สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร สองตัวล่างนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ นะครับผมในงวดที่แล้วนะครับผมก็ สองตัวล่างก็ไม่เข้านะครับในชุดเดียวนะครับผม นะครับเข้าเฉพาะ สี่ชุดนะครับ นะครับในสูตรชุดเดียวนะครับก็จะมี มาใกล้เคียงนะครับผมก็คือ สี่สี่ นะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมได้ดูกันนะครับ นะครับผมก็มาดูสูตรใหม่กันนะครับ นะครับในสูตรนี้ก็คำนวณย้อนหลังสี่งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่น บวกหลักพัน บวกหลักร้อยบน แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับบวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ นะครับ <coughs> เลข หลักแสนนะครับ ก็คือ เลขสี่ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักพันนะครับก็คือเลขสอง บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขสอง นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ หกหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ สี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองบวกสองบวกสาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ เราก็จะได้เลขห้านะครับมา ในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับก็คือเลขสอง บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับ ก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับหนึ่งครั้ง นะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่หกหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย สองบวกเจ็ดบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกสอง ผลลัพธ์ ที่ได้ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ เราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ ห้า หกนะครับ นะครับเลขห้านะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขหกก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ ห้า หก นะครับ สูตรนี้ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออกห้า หก นะครับเป็นงวดแรกนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไป หลักแสนนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเอ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักสิบ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขแปด นะครับบวกหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับ ก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกแปดบวกหกบวกหกบวกหกบวกสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมา ในหลักหน่วย นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง แปด นะครับ เลขหนึ่งก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขแปดก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ หนึ่ง แปดนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไป หลักแสนนะครับก็คือ เลขห้านะครับ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขสอง ครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ บวกหนึ่งบวกสองบวกสาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักสิบ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างนะครับสามครั้งนะครับ ก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกได้สองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสี่นะครับ เราก็จะได้เลขสี่นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง สี่ นะครับ เลขหนึ่งก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขสี่ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ หนึ่ง สี่นะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไป หลักแสนนะครับก็คือเลขหก บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ หกบวกแปดบวกแปดบวกสี่บวกห้าบวกสาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสี่นะครับ เราก็จะได้เลขสี่นะครับมาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับก็คือ เลขสี่ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างนะครับสี่ สามครั้งนะครับผม ก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สี่บวกเจ็ดบวกสี่บวกสี่บวกสี่บวกสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ เราก็จะได้เลขห้านะครับมาหนึ่งตำแหน่ง ขออภัยนะครับ ได้เลขห้ามาในหลักหน่วยนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับผม สองตัวล่างก็คือ สี่ ห้านะครับ เลขสี่ก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขห้าก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ สี่ ห้านะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสี่งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับหลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลขสอง บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักพันนะครับก็คือเลขสอง บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ สองบวกเก้าบวกเก้าบวกสองบวกเก้าบวกสาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสี่นะครับ เราก็จะได้เลขสี่นะครับมาในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับก็คือ เลขสอง บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขห้านะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สองบวกเจ็ดบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบหกนะครับ เราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับสองตัวครบ นะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ นะครับ สี่หกหกสี่นะครับผมก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สี่หกหกสี่นะครับผม จะมา <coughs> จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับชมกันฟรีๆนะครับผม ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ